สุขก็อย่าไปเล่าให้ใครฟัง เศร้าใจก็อย่าให้ใครได้ยิน เพราะมีบางคน ยิ้มยินดีที่เห็นเราพัง สวัสดีวันพุธนะจ๊ะ วันนี้ก็พามาชม ทุ่งนานะจ๊ะ <laughs> พามาชมทำไม โอ้ย ทุ่งว่างเปล่าพามาดูทำไม ก็มาดูธรรมชาติเราวะ เนาะ นี่ คืออยากจะเดินมาดูว่ามันดอกสะเดามันมีรัดหรือยังนั่นแหละจ้า ทุ่งนาเนาะ มองมาก็เห็นกิ่งมันโล้นๆ กระใบมันก็ร่วงมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังไม่มีช่อเลยจ้ะ <laughs> มี นู่นเห็น ตะปิดตะปีเนาะยังไม่ยาว ก็ปกติมันจะเคยลัดก่อนเข้าเนาะ จากก็เลยเดินมาดูจ้ะมาหาสะเดา โอ้ยเลยมาเจอดูเถอะพี่น้องเอ้ย ลูกเขา ยาว เต็มเลยเนาะนี่แบบนี้เนาะ ถ้ามีน้ำไหมล่ะ มีน้ำใส่ปุ๋ยคือที่ดีว่ะ เดี๋ยวลงไปดู โอ้ เขียวเลย ดูค่ะ